ตอนเตะได้ก็
ฟังจากเสียงหัวเราะแล้วเป็นยังไงครับ คุณแม่ดูสดใสดูพลังงานเหลือๆใช่ไหมฮะ ผมถามคุณแม่ว่าพอวิ่ง21 กิโลได้แล้วอยากทำอะไรอีกไหมคุณแม่บอกว่าไม่อยากวิ่งแล้วเหนื่อยมากนะครับ จริงๆมันจะเหนื่อยนิดนึงช่วงแรกๆอ่ะ เวลาเราเพิ่งวิ่งจบอะมันจะไม่ค่อยอยากทำอะไรหรอกครับ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวไฟก็มายาวเลยคราวเนี้ยนะครับ รอดูดีครับ รอพักสักเดือน2เดือนเดี๋ยวคุณแม่ก็จะอยากวิ่ง มันจะคันๆเท้านิดนึง งั้นเรามาออกกำลังกายก่อนละกันนะครับ สร้างความแข็งแรงสร้างกล้ามเนื้อก่อนละกัน นะครับ ถือนะครับ EZ bar ตรงๆนะครับ เกร็งไว้แล้วยกขานิ่งๆ นะครับ เกร็งทั้งแขน เกร็งทั้งท้อง นะครับ เตะขาขึ้นหายใจออก ผ่อนแรงลงหายใจเข้า ลองฝึกดูนะครับทำแบบนี้ช้าๆ 20 ครั้ง นะครับ จริงๆ เล่นแค่นี้ไม่ต้องถือของก็ได้นะ แต่คุณแม่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แข็งแรงก็คือ แข็งแกร่งกว่ารุ่นเดียวกันนะครับ ในวัย 75 เนี่ย ถือว่าค่อนข้างแข็งแรง เพราะฉะนั้นจะเล่นยากนิดนึง นะครับ เล่นท่า advance นิดนึง ลองฝึกดู นะครับ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก เล่นช้าๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับ สามารถถือดัมเบลก็ได้ถือแผ่นเพจก็ได้ ไม่ต่างกันมากนะครับ ถ้าอยากจะแยกแรงซ้ายขวาให้ถือดัมเบล แต่ถ้าใช้บาร์หรือว่า EZ bar เนี่ย มันก็จะช่วยกัน มือซ้ายมือขวา มือซ้ายหมด มือขวาก็ยังมีอยู่ นะครับ ลองดู 20 ครั้ง 3 เซต รอดไม่รอดเดี๋ยวรู้กัน นะครับ คุณแม่ค่อนข้าง การทรงตัวดี ความยืดหยุ่นดี แล้วก็หัวใจก็ดีแข็งแรง เพราะฉะนั้นไม่น่าเกินความสามารถลงสนามต่อไปได้เลย ถูกไหมฮะ หรือว่ายังไง คุณแม่บอกว่าพักก่อน โค้ชพักก่อน ดูเหมือนจะไม่มีอุปสรรคใช่ไหมครับ คุณแม่ดูตั้งใจเรียนใช่ไหมครับ เดี๋ยวฟังตอนคุณแม่บ่นละกัน
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ช้าๆนะเอานี้มาลงหน้าอกครับหนึ่งครั้งดันขึ้นไป
เหนื่อยอ่ะ
20ครับทีเดียว
เหนื่อยแหละ
หนึ่งไป
เอาอะไร
ลงเข้าไปครับ ใช่สอง สามไป สี่นั่งไม่ตรงอ่ะ ห้า หกสองที่พื้นเลยเจ็ด
หลังจากเล่นท้องนะครับ ผมก็จะเล่นหน้าอกต่อ นะครับ โดยใช้บาร์เบลอันเดิมนี่แหละ นะครับ เวลาวางลงศอกมันก็จะอยู่ถึงพื้น เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างปลอดภัย นะครับ ผ่อนแรงลงหายใจเข้า ดันแขนขึ้นนะครับ เกร็งหน้าอก เกร็งต้นแขนด้านหลังหายใจออก เล่นแบบนี้ช้าๆ ให้อยู่ในระดับเดียวกับหน้าอกนะครับ ไม่สูงไปที่คอ ไม่ต่ำกว่าหน้าอก 20 ครั้ง รู้เรื่อง
สองไป สามครับ20ครั้งสี่ ห้าครับ ไหว หกครับ 7
นอกจากท้องแล้วก็หน้าอกแล้วก็แขนเนี่ยผมอยากฝึกบริเวณกล้ามเนื้อหลังด้วยนะครับ หลังทั้งหมดตั้งแต่ต้นขาด้านหลังก้นแล้วก็หลังล่างนะครับ หลังข้างบนลองฝึกดูนะ เราจะนอนคว่ำเราจะเล่นเป็น Superman plank นะครับ และยกแขนยกขาขึ้นพร้อมกันท่านี้คุณแม่ค่อนข้างงงแง เพราะว่าไม่เคยฝึกมันก็เลยจะเมื่อยๆนิดนึงนะครับ เคลื่อนไหวช้าๆ เวลายกขึ้นมาให้ค้างข้างบน 2 วิ และค่อยๆลงนะครับทำท่านี้ประมาณ 20 ครั้ง 3 เซตเหมือนกัน ลองดูนะครับ เก่งไหมครับ เพราะฉะนั้นทำบ่อยๆนะครับ อายุ 75 ยังทำได้ ทุกคนก็ทำได้นะครับ ใช้ตัวเองเป็นน้ำหนัก เคลื่อนไหวช้าๆ ลองดูถ้ามันเหนื่อยมากก็เล่นทีละ 10 ก็ได้ มันจะยากๆเคล็ดๆหน่อยเพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เดี๋ยวฟังบรรยากาศ
2ครับ 3ลงหายใจเข้าขึ้นออก 4ครับ 5ไป 6ครับ 7ขาตรงเลย 8 9ไปข้างหน้าครับ กระโดดขากว้างครับ 1 2ช้าๆ 3 4ช้าๆ 5นะตามนะบอก 6 7 8 20ครับ 9 10
ท่าสุดท้ายจะยากนิดนึงนะครับเราจะแพลงศอกแล้วก็กระโดดขาชิดขากว้างเป็น jack plank นะครับ ลองฝึกดูนะครับ แนะนำเล่นสัก 10 ครั้งก็ได้ อ้าหุบนับเป็น1นะครับ หรือว่าจับเวลาก็เล่นสัก 30 วิ เพราะว่ามันกระโดดมันจะยากนิดนึง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ไป ดี ขาตรงๆเลยครับ แข็งๆไว้ครับ มา ผมว่าได้